Hello everyone, welcome back to English online class with me, Teacher Nook. How are you today? ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง My Things ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดใน Class Book. Are you ready? Let's get started. Students, open your class book on page twenty-eight. นักเรียนเปิดหนังสือ Family and Friends เล่ม Class Book ในหน้าที่ ยี่สิบแปด เลยค่ะ เป็นแบบฝึกหัดใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกัน อ่ะ ดูแบบฝึกหัดแรก Complete the crossword นี้เป็นการให้เราทำ crossword ใช่ไหม ให้ดูรูปภาพและให้เราเขียนคำศัพท์ลงไป Down ฝั่งซ้ายมือก็คือ แนวตั้ง across ก็คือแนวนอนด้านขวามือนั่นเองนักเรียนดูภาพแรกเขาเฉลยไว้แล้วถูกไหมคะ Autumn ที่แปลว่าฤดูใบไม้ร่วง นักเรียนก็เขียนลงไปเป็นแนวตั้งเลย ซึ่งนักเรียนสามารถดูคำศัพท์ได้จากบทนี้ถูกไหม ในบท My Things แล้วก็ใส่คำศัพท์ลงไปตามแนวตั้งแล้วก็แนวนอนได้เลยนะคะเอามาดูแบบฝึกหัดต่อมา Write the correct words ให้เลือกคำศัพท์จากกล่องข้อความแล้วก็มาเขียนให้ถูกต้องเอาเรามาดูพร้อมกัน Hi, I'm Kirsty and I'm nine. I'm from Australia. It's hot country. เขาเลือกคำว่า country มาใส่ไว้แล้วถูกไหม ตัดไปหนึ่งคำ My favorite จุดจุดจุด is summer. นักเรียนเลือกคำไหนคะ ต้องเป็น season. Good job. My favorite season is summer. I like volleyball. ขาดคำไหนไป Playing. I like playing volleyball on the beach. My brother Rob is eight. He likes playing football and อะไรเอ่ย มีคำว่า do I เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคาบที่แล้ว ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็เช่นกัน ต้องเป็น so do I. So do I. It's great. Rob doesn't like fishing. Do I so ไปแล้วถูกไหม ฉะนั้นต้องเป็น neither. Neither do I. I prefer photos. ขาดคำไหนไปคะ ขาดคำว่า taking taking photos. I've got a great camera camera เอามาดูเนื้อเรื่องกัน อ่าเขาบอกว่าสวัสดี ฉันชื่อ Kirsty และฉันอายุ เก้า ขวบ ฉันมาจากประเทศออสเตรเลีย It's a hot country. มันเป็นประเทศร้อน เป็นประเทศที่ร้อน My favorite season is summer. ฤดูกาลที่ชื่นชอบของฉันก็คือฤดูร้อน I like playing volleyball on the beach. ฉันชอบเล่นวอลเลย์บอลบนชายหาด My brother น้องชายของฉัน Rob อายุ แปด ขวบ แปด ปี เขาชอบอะไรเอ่ย Playing football ชอบเล่นฟุตบอล และ so do I และฉันก็เช่นกันใช่ไหม ทั้งพี่ทั้งน้องเลยชอบเล่นฟุตบอล Rob doesn't like fishing. Rob ไม่ชอบการตกปลา ซึ่ง neither do I ก็เหมือนกับฉัน I prefer ฉันชอบการถ่ายรูปมากกว่า แล้วก็ฉันมีกล้องที่ดีมากๆ ที่เยี่ยมมากๆเลย ดูแบบฝึกหัดต่อมา Read and write true or false อ่านักเรียนดูจากภาพแล้วก็ให้เขียนลงไปว่า true or false ถูกหรือว่าผิดนั่นเอง อ่าดูข้อแรก Akira is from Spain คนไหน Akira เอ่ย คนนี้ถูกไหม มาจากสเปนไหมคะ ไม่ใช่เขาเฉลยไปแล้วถูกไหม คือ F เป็น false ธงชาตินี้ไม่ใช่สเปน แต่เป็นอียิปต์ เป็นประเทศอียิปต์ อ่ะดูข้อสอง Tom and Jack are from the U K มาจากประเทศอังกฤษใช่ไหมเอ่ย ดูซิ ใช่ ฉะนั้นต้องเขียนว่า true เขียนตัว T ต่อไปข้อที่สาม Billy is from the U S A. Billy is from the U S A อ่ะดูซิ Billy มาจาก U S A หรือเปล่า มาจากสหรัฐไหมคะ ใช่ใช่ไหม ฉะนั้นตอบว่า true true ต่อไปข้อที่สี่ Rosa Rosa is from Russia. Rosa is from Russia ไหนดูซิ ไหน Rosa อยู่ไหนเอ่ย คนนี้ถูกไหมคะ มาจากรัสเซียหรือเปล่า ไม่ใช่ เพราะเป็นธงชาติสเปน ไม่ใช่ธงชาติรัสเซีย ฉะนั้นตอบว่า false ตัว F ต่อไป the next one Kate and Ellie are from Australia. Kate กับ Ellie มาจากประเทศออสเตรเลียหรือเปล่า ดูซิ ใช่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตอบ true. The last one Olga is from Egypt. อ่าดูซิ Olga มาจากประเทศอียิปต์หรือเปล่า ธงชาตินี้ธงชาติอียิปต์ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหม ฉะนั้นต้องตอบว่า false เพราะมันเป็นธงชาติของประเทศรัสเซียนั่นเอง ไม่ใช่อียิปต์นะคะ Students, open your class book on page twenty-nine. อ่านักเรียนเปิดหนังสือ class book ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกัน เขาให้ write ให้เขียนคำลงไป ซึ่งเลือกคำจากกล่องข้อความ แล้วเราก็ดูจากภาพใช่ไหมเอ่ย ลักษณะหน้าใช่ไหม มีหน้ายิ้มกับหน้าเศร้า แสดงว่าเป็นสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ไม่ชอบนั่นเอง อ่ะดูข้อแรก Carl likes playing volleyball. He doesn't like fishing. Carl ชอบการเล่นวอลเลย์บอล เป็นรูปหน้ายิ้มถูกไหมคะ แต่เขาไม่ชอบการตกปลา doesn't like fishing อ่ะดูข้อสอง Joe and Sue ช่องที่สองใช่ไหมเอ่ย doing gymnastics โจกับซูชอบเล่นยิมนาสติกไหม ไม่ชอบถูกไหมนำหน้าเศร้า ฉะนั้นต้องบอกว่า don't. Joe and Sue don't don't like doing gymnastics. ทำไมถึงใช้คำว่า don't ทำไมถึงใช้คำว่า do not เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์ เพราะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ มีสองคนมีโจกับซู แล้วก็ประโยคด้านหลัง they playing the piano พวกเขาชอบเล่นเปียโนไหมเอ่ย ชอบใช่ไหมคะ ฉะนั้นจึงตอบว่า they like playing the piano. ต่อไปข้อที่สาม Jenny อ่าดู Jenny reading comics ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนไหมเอ่ย ชอบ ฉะนั้นต้องบอกว่า Jenny likes reading comics. Jenny likes reading comics. She playing chess หล่อนชอบไหมเอ่ย กับการเล่นหมากรุก ไม่ชอบใช่ไหม ฉะนั้นต้องตอบว่า she doesn't like playing chess. She doesn't like playing chess. ใช้คำว่า doesn't does not เพราะว่า she เป็นประธานเอกพจน์ มีคนเดียวต้องใช้คำว่า does doesn't อ่ะดูข้อสี่ Lee Lee ชอบเล่นสเก็ตบอร์ดไหมคะ ไม่ชอบก็ต้องเป็น Lee doesn't like Lee ไม่ชอบการเล่นสเก็ตบอร์ด He likes painting. He likes painting. แต่เขาชอบการระบายสีการทาสี อ่ะดูข้อที่ห้า John and Gary taking photo เขาชอบการถ่ายรูปไหมเอ่ย John กับ Gary ชอบ ฉะนั้นต้องบอกว่า John and Gary like playing photos. They playing the guitar. อ่า ชอบเล่นกีตาร์ไหมเอ่ย ไม่ชอบใช่ไหม ต้องเป็น they don't like playing the guitar. They don't like playing the guitar. The last one ข้อสุดท้าย Emma Emma ชอบ cooking ไหม ชอบถูกไหม ต้องเป็น Emma likes cooking. She doesn't like shopping. Emma likes cooking. She doesn't like shopping. Emma ชอบการทำอาหาร แต่หล่อนไม่ชอบการช้อปปิ้ง นักเรียนจะเห็นใช่ไหมว่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์จะใช้ doesn't แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์มีมากกว่าหนึ่งคนจะใช้คำว่า don't อ่าดูประโยคนี้ They like playing the piano นักเรียนจะเห็นว่าประธานเป็นพหูพจน์ใช่ไหม แต่คำว่า like จะไม่เติม s แต่ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ Jenny likes reading comics Jenny ประธานเป็นเอกพจน์ถูกไหมมีคนเดียวคำว่า likes จะเติม s จะแตกต่างกับการใช้กับประโยคปฏิเสธนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนเรื่องนี้ให้กับนักเรียนอีกครั้งนะคะ อ่าดูแบบฝึกหัดต่อมา Read and write the numbers ให้อ่านแล้วก็ให้เขียนหมายเลขตามรูปภาพอ่าดูซิข้อแรก Can I use your เอ็ม พี ทรี player? ฉันใช้ เอ็ม พี สาม เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ของคุณได้ไหม ซึ่งข้อแรกตรงกับภาพไหนเอ่ย ภาพ C อ่ะดูข้อสอง Can we have a cake? Can we have a cake? พวกเราขอกินเค้กของคุณได้ไหม มันตรงกับภาพไหนเอ่ย ภาพ D นักเรียนก็เขียนเลขสองไว้ในภาพ D ต่อไปข้อที่สาม Can we watch our D V D? พวกเราสามารถดู ดี วี ดี ของพวกเราได้ไหม ตรงกับภาพไหนเอ่ย ภาพ A นักเรียนก็เขียนเลขสามลงไป The last one, Can I play in their garden? ฉันสามารถเล่นในสวนของเขาได้ไหม ตรงกับภาพไหนเอ่ย ภาพ B ก็เขียนเลขสี่ลงไป โอเคนะคะ มาดูแบบฝึกหัดต่อมา Read and complete the words ให้อ่านแล้วก็ให้เขียนคำลงไปให้สมบูรณ์อ่ะดูซิ E A E I E O E แล้วก็ U E อ่ะดูข้อแรกเขาเฉลยไว้ว่าอย่างไรเอ่ย I can ride a bike. I can ride a bike. ฉันสามารถขี่จักรยานได้ อ่ะดูข้อสอง อันนี้คือ cube ถูกไหม ทรงลูกบาศก์คล้ายๆ Rubik I've got a puzzle. It's a cube. Cube สะกดยังไงแล้วคะ C U B E cube ข้อสาม My skipping อ่าคำนี้ขาดตัวอักษรอะไรไปเอ่ย rope R O P E rope. My skipping rope is very long. The next one, look, this door is from space, S P A C E space. The last one, the dog is sitting on a big Stone. Very good. S T O N E, stone. The dog is sitting on a big stone. ค่ะสำหรับวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ในบท My Things ซึ่งเราได้ดูแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ ก็มีการใช้ประโยค can I ใช่ไหม ฉันสามารถเป็นประโยคคำถาม ซึ่งนักเรียนก็สามารถกลับไปทบทวนไปดูและฝึกทำแบบฝึกหัดที่ครูเฉลยไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ see you again next time. Bye bye.